เช้าวันนี้คุณผู้ชมคะเหตุการณ์สยองขวัญอยู่ที่พุนพิน
อืม
สุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งบอกไปเจอศพปริศนาโดยลักษณะถูกฆาตกรรมแน่นอนนอนสภาพคือคว่ำหน้านะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านร้าง
ครับ อืม
อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนธีรสมของสุราษฎร์อยู่ที่พุนพินแล้วตรงเนี้ยพอบ้านร้างปุ๊บกล้องวงจรปิดก็ตรงนี้ก็ไม่มี
ครับ
ชาวบ้านแถวนี้ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ก็เลยไปเรียกตัวพยานซึ่งอยู่ใกล้ๆกันบ้านร้างหลังนี้อยู่ใกล้สถานีรถไฟสุราษฎร์ตำรวจเลยสอบปากคำเจ้าหน้าที่รถไฟที่อยู่อาจจะอยู่กลางดึกว่ามีใครเห็นความผิดปกติไหมแล้วมีใครรู้จักคนตายไหมจริงๆมีคนรู้จักนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยตำรวจทราบชื่อคนตายชื่อว่าคุณสุจินดาอายุ53ปีคุณสุจินดาเนี่ยเดิมทีตรวจสอบทะเบียนราษฎร์เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่วันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ที่พุนพินบอกน่าจะเป็นคนเร่ร่อนแล้วก็เดินไปเดินมาอยู่แถวแถวสถานีรถไฟสุราษฎร์เนี่ยเป็นประจำแถวนี้จริงๆเขาไม่รู้ชื่อนะเขาตั้งฉายาให้ว่าทานพอคุณผู้ชมคะวันนี้รปภ.ของสถานีรถไฟเขาบอกเมื่อคืนน่ะเห็นคุณสุจินดาอยู่นะประมาณสัก3 ทุ่ม
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเห็นอยู่กับชายต้องสงสัยแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นคนที่ก่อเหตุเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันค่ะชื่อว่านายบรรจงนี่ตำรวจต้องตามตัวรปภ.
อืม
2 คนมาสอบเขาบอกเห็น2คนนี้เดินเข้าไปด้วยกันตอนประมาณสักเกือบ3 ทุ่มแล้วก็ไม่เห็นอะไรอีกเลยจนสุดท้าย4 ทุ่มกว่าเห็นบรรจงวิ่งออกมาหน้าตาตื่นแล้วเลิกลักเลิกลักทำทีบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องไปละจะขึ้นรถไฟกลับบ้านตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งช่วงเช้าเนี่ยมาได้รับแจ้งเหตุว่าคุณสุจินดาเสียชีวิตคุณผู้ชมวันนี้ตำรวจเลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดถ้าบอกว่าไปเจอทางด้านของคนตายกับผู้ต้องสงสัยคือบรรจงตอนประมาณสักเกือบ3
ครับ
ทุ่ม ตำรวจเปิดภาพวงจรปิด 2:57 น.เจอจริงๆค่ะคุณสุจินดาก่อนตายอยู่กับบรรจงเพื่อนคนเร่ร่อนด้วยกันจริงๆ
แล้วก็เดินออกมานะฮะไปตามถนนเนี่ยเดินมาพร้อมๆกันเลย นี่คือกล้องตัวแรกช่วงเวลา สองทุ่ม57 จากนั้นจะเห็นว่าสุจินดากับชายต้องสงสัยคือนายบรรจงใช่ไหมเดินตัดข้ามถนนไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเขาก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ลักษณะเหมือนรู้จักกันด้วยถัดมาตอน สามทุ่ม35 นาทีคุณผู้ชมครับ
สามทุ่ม29 ก่อนนิดนึง
ใช่สามทุ่ม29
พอเดินข้ามถนนมาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมคะคือเหตุการณ์ในครั้งนี้ตำรวจสงสัยว่าบรรจงนั่นแหละเป็นคนก่อเหตุแต่ลักษณะตอนที่เดินตามกันไปเนี่ยเข้าใจว่ายังไม่ได้มีเรื่องกันนะคะ ตอนนั้นบรรจงเดินนำหน้าไปแล้วสุจินดาเดินตามหลังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะบอกว่าสุดท้ายแล้วปมที่เดินตามกันไปนี่แหละน่าจะเป็น สาเหตุที่มีปัญหากันคุณผู้ชมดูนะ พอเดินผ่านจากไอสถานีรถไฟไปมันจะเป็นไอจุดบ้านร้างก่อนจะถึงบ้านร้างมีบันไดที่จะขึ้นเขากล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกพฤติการของบรรจงได้เป็นอย่างดี สามทุ่ม35 อย่างที่เห็นค่ะเดินมาเนี่ย2 คน
แล้วก็เดินผ่านกล้องไปไม่มีท่าทางขัดขืนอะไรเลยนะฮะ นี่เดินตามกันมาแบบนี้ หลังจากนั้นช่วงประมาณ4 ทุ่ม พอเขาเดินขึ้นไปเนี่ย เหมือนกับว่าข้างบนมันเป็นบ้านร้างใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากนั้นฮะ 4 ทุ่ม 5 นาทีบรรจงเดินถอดเสื้อลงมาขึ้นไป2แต่ลงมาคนเดียวตอน4 ทุ่มกว่านี่แล้วหลังจากนั้น จะเห็นว่าบรรจงพอเดินย้อนไปขึ้นไปนะแล้วสักแป๊บก็เดินย้อนกลับมาใหม่
อ๋อ
เหมือนกับว่ามาหยิบเสื้อเพราะลักษณะคือเดินเหมือนกับถอดเสื้อไปเห็นไหม
คือหายไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วคงนึกได้ทิ้งหลักฐานเอาไว้ข้างศพหรือเปล่าบรรจงเลยเดินเซเซนิดนึงนะคะเดินกลับขึ้นมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาเสื้อลงไปด้านล่างถามว่ารู้ได้ยังไงว่าหยิบเสื้อขาลงค่ะนี่ในมือถือเสื้อลงไปด้วยแล้วก็ค่อยๆเกาะราวบันไดไปเรื่อยๆจนกระทั่งบรรจงเดินกลับเข้าไปสถานีรถไฟอีกรอบหนึ่งนี่คือสิ่งที่รปภ.ให้ข้อมูลตรงเขาบอกเจอบรรจงอีกทีคือ4 ทุ่มกว่าๆหลังจากนั้นไปรอรถไฟค่ะโผล่ไปตรงแถวชานชาลารถไฟคุณผู้ชมคะและภาพสุดท้ายเตรียมจะหนีไปยืนอยู่ตรงบริเวณริมชานชาลาแล้วเอาเสื้อคลุมตัวไว้หมดละนี่
อ๋อก็ไอ้เสื้อที่เขาลืมเอาไว้เมื่อสักครู่แล้วเดินย้อนกลับไปหยิบที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะบอกเพราะว่าหลักฐานมัดขนาดนี้หนีไม่รอดรปภ.สถานีรถไฟสุราษฎร์วันนี้ที่น้องโดนัทไปสอบถามเขาบอกว่าเห็นคนตายเนี่ยชอบมาอยู่แถวนี้เพราะเขาชอบนั่งรถไฟเที่ยวเล่นเห็นมาปีกว่าแล้วทุกคนเรียกนางสาวทานพอเพราะรู้แค่ว่าบ้านเนี่ยอยู่หมู่บ้านทานพอที่นครศรีธรรมราชเป็นคนดีค่ะร่าเริงแจ่มใสไม่เคยมีพิษมีภัยกับใครส่วนคนก่อเหตุก็คือนายบรรจงมาจากเวียงสะสุราษฎร์ธานีแล้วก็เห็นพฤติการเมื่อวานนี้ที่บอกอะไปด้วยกัน2คนแต่ขากลับมาคนเดียว
ทุ่มกว่าเขาเดินมา
ค่ะ
ทักทายสวัสดีตามที่ว่าเขาเจอประจำวันของเขาเวลาเขามา
อ๋อ
สวัสดีปกติแล้วก็เดินเข้าไปข้างในไปนั่ง นั่นแค่นั้นแหละตอนลงรถอันนี้ไม่ได้เห็นเพราะว่าผมมาเข้าเวร นั้นแล้ว
มืดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาน่าจะมาก่อนของผมมาเห็นเขามาถามตั๋วประมาณตี 2กว่าๆแล้วผมก็แนะนำไป
อ๋อ
ใช่แล้วก็ ครั้งสุดท้ายเห็นอีกทีขึ้นรถแล้ว
อืม
ใช่
ท่าทางเขามีพิรุธหรืออะไรไหม
มีรถลุกลนรีบ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่อยู่ไม่ค่อยติด
อืม
มาเห็นเขาก็อยู่กันไกลแหละเห็นผมเหลือบไปเห็นพอดี
อ่า ค่ะ
รถกำลังเคลื่อนวิ่งขึ้นรถ
ลุกลี้ลุกลน
ใช่รีบลุกลน
ตามเนื้อตามตัวเขาเนี่ยมีร่องรอยเลือดหรืออะไรไหมได้เห็นไหม
ไม่เห็นอยู่ไกล ยังไม่เอะใจเพราะว่าเวลาเขาเดินบางทีมันก็เหมือนคนลุกลี้ลุกลนอยู่แล้วแต่ว่าตอนขึ้นรถอ่ะมันผิดปกติ ถึงพอ10 โมงกว่าๆรู้ๆเขามาบอกเอ้า ทานพอ นั่นแหละก็แค่นั้นเลยแล้วก็
บอกว่าอะไรนะ
ทานพอคือชื่อเป็นชื่อของผู้หญิง
อ๋อ
ผมว่าน่าจะเรื่องนะเรื่องไอ้ข่มขืนไอ้พวกนั้นแหละ
อืมคิดว่าอาจจะไปด้วยกัน
ใช่ คิด ใช่
ค่ะแล้วก็
ผมแค่คิด2 ทุ่มกว่าเขาเดินมา
คุณผู้ชมคะแล้วสภาพศพของคุณสุจินดาที่บอกว่าอยู่ในสภาพเปลือยใกล้ๆกันเขาไปเจอท่อนไม้ แล้วก็เป็นท่อนไม้ที่เปื้อนเลือดเลยเชื่อว่านี่คืออาวุธที่ใช้ในการสังหารเหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆอยู่ในพื้นที่บ้านร้างถ้าเกิดว่าเอาดีๆนะไม่มีคนผ่านไปอาจจะไม่มีใครเจอศพด้วยนะ
อ๋อแล้วบังเอิญว่ามีคนเจอคือธนงศักดิ์ทองจันทร์ฮะเป็นคนเจอศพคนแรกเลยบอกว่าเดินผ่านจุดตรงนี้แหละแล้วเห็นอะไรบางอย่างมันคล้ายๆกับศพเลยเดินย้อนกลับมาดูเฮ้ย นี่มันผู้หญิงตายเปลือยแล้วมือถูกมัดด้วยมีบาดแผลตรงท้ายทอย ตอนนั้นเนี่ยพอรู้แล้วก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นศพที่ถูกฆาตกรรมเลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
ภาพศพอยู่ไงนะ
อยู่นอนคว่ำหน้าครับพี่
อะไร
คว่ำหน้าตรงเนี้ย แล้วก็นอนตะแคงอยู่
นอนตะแคงที่มือ
ครับ ที่มือโดนมัดแต่เสื้อผ้าไม่มี
เปลือย ใช่ไหมเสื้อผ้าไม่มีเปลือย
เปลือยครับเปลือยเปลือยครับเปลือย
ถูกมัดมือ
ครับครับ
ถูกตีเข้าที่
ตีเข้าที่แถวเนี้ยครับ แถวเนี้ยตีกับไม้
ตีกับไม้ใช่ไหม
นั่นใน รูปจะมีที่ น่าจะที่ตำรวจอะไรครับ
คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้พยานที่เป็นคนไปเจอศพรวมถึงพยานที่ชี้เป้าบรรจงโดนรวบได้อย่างรวดเร็วนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยไปควบคุมตัวจากบ้านพักที่เวียงสะตามข้อมูลที่รู้ก่อนหน้านี้เลยดูวินาทีตอนที่นำตัวบรรจงมาสอบที่สภ.พุนพินคุณผู้ชมตอนแรกบอกเมาจำอะไรไม่ได้เลยแต่ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจสอบปากคำโดยละเอียด น่าตกใจมากอะไรรู้ไหมที่เขาบอกว่าเดินตามกันขึ้นไปด้านบนนะคะบรรจงอ้างว่าทางฝั่งของคุณสุจินดาผู้ตายที่สนิทสนมกัน
ครับ อืม
ปกติมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว
อืม
เป็นแบบ friend with benefit
ครับ
อ่ะเดินมาเจอกันปุ๊บก็นัดแนะกันไปแต่วันที่เกิดเรื่องคือเมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าจะพูดว่าไงเดียคุณสุจินดาเนี่ยยังไม่พึงพอใจ
อืม
ก็เลยพยายามจะตื้อบรรจงบอกผมก็เลยรำคาญตื้อเท่านั้นไม่พอจะขอตังค์ผมอีก300จังหวะนั้นเอาเล็บข่วนหน้าผมด้วย
อืม
คุณผู้ชมสุดท้ายก็เลยโมโหตอนแรกต่อยหน้าเขาไปก่อนหลายทีแล้วก็เลยเอาท่อนไม้ที่วางอยู่ใกล้ๆหวดจนหมดลมหายใจ
จำได้ไหมจำได้ไหม จำไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วเราเจอ
ที่เสื้อเขาโดนปลดออกอันนี้เรารู้เห็นไหม
ไม่ผมจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
แล้วจำคนตายได้ไหมลุงรู้จักเขาไหม
รู้จักเขาไหม
จำไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
ได้กินเหล้าไหมเมื่อคืนเมาไหม
เมาครับผม
เอาเมา
ไปกินเหล้าด้วยกันไหมทั้งคู่เลยไหม
เมาครับ ไม่ครับ
อ๋อเราไปกินคนเดียวเหรอคะ
แล้วเดินออกไปด้วยกันสองคนเหรอ
ผมเพื่อนพาไปเลี้ยง เพื่อนพาไปเลี้ยงครับ
เพื่อนพาไปอะไรลุง
เพื่อนพาไปเลี้ยงผม
พาไปเลี้ยงอ๋อเลี้ยงเหล้าเหรอ
ครับ
เลี้ยงเหล้า
ไปไหนนะใครพาไปเลี้ยง
โอ้คือเหมือนกับพูดแล้วบางคนก็บอกว่าสติไม่สมประกอบหรือเปล่าแล้วตอนเดินอยู่กับกล้องที่เห็นนักข่าวถ่ายอยู่เนี่ยแกก็เดินด็อกแดกด็อกแดกแต่ประเด็นคือ ดูจากกล้องวงจรปิดนะฮะ เดินปกตินะ แล้วไออาการแบบนี้ตำรวจบอกว่าสอบปากคำแล้วบรรจงเนี่ยคือดื่มเหล้าขาวไหมดื่มจริงเป็นประจำทุกวันเวลาใครคุยด้วยจะแสดงอาการคล้ายกับคนสติไม่สมประกอบแต่พอสอบปากคำเค้นอย่างหนัก ปกติดีฮะคุณผู้ชมครับไม่มีอาการทางจิตแล้วก็พูดคุยได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ภาษาไทยเรียกว่าแกล้งบ้าคุณผู้ชมคะวันนี้ทางด้านของบรรจงจะต้องโดนแจ้งข้อหาเจตนาฆ่านะคะ จะบอกว่าอ้างว่าเป็นความแบบโมโหพลั้งมือหรือบันดาลโทสะตำรวจบอกไม่ได้แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตเลย ล่าสุดวันนี้เห็นบอกว่ามีการประสานไปยังญาติของคุณสุจินดาผู้ตาย คือคุณสุจินดาเนี่ยเดิมทีแกมีครอบครัวแต่หย่าร้างกับสามีมาหลายปีมีลูกหนึ่งคนแต่ก่อนหน้านี้ญาติบอกว่ามีประวัติรักษาตัวป่วยอาการทางจิตด้วยเหมือนกันค่ะวันนี้ครอบครัวก็ขอความเป็นส่วนตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเห็นบอกว่าออกจากบ้านเนี่ยมานานแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันวันนี้เราไปเจอชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุบ้านร้างคุณผู้ชมมันต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกนะมันเป็นบ้านร้างบนเนินเขาห่างจากสถานีรถไฟแค่500 เมตรและข้างบนค่ะเห็นไหมไม่มีคนเลยแต่มีชาวบ้านนะเขาบอกได้ยินเสียงอยู่เมื่อคืน
ครับ คุณซีเขาบอกว่าได้ยินตอนประมาณช่วงเที่ยงคืน20หลับไปแล้วล่ะแต่มันมีคนคุยกันจุกจิกจุกจิกอยู่หลังบ้านพอดี ซึ่งมันผิดปกติไงดูนะฮะตามภาพทางซ้ายมือที่น้องโดนัทชี้ให้ดูเนี่ยนอกจากบ้านร้างเนี่ยมันไม่น่าจะมีเสียงคนมาคุยกันตรงนี้คุณซีก็เลยบอกว่าก็เลยพยายามจะจับเสียงดูห่างออกไปประมาณ50 เมตรมีเสียงหมาเห่าหอนลั่นเลย ลุกจากที่นอนแล้วก็ถือค้อนลงไปดูเข้าใจว่ามีขโมยด้วยซ้ำแต่พอลงไปมันมืดทุกอย่างแล้วก็ไม่สังเกตไม่เห็นอะไรที่มันดูผิดปกติก็เลย กลับขึ้นไปนอนจนกระทั่งมารู้อีกทีหนึ่งตอนเช้าที่ตำรวจมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุว่าเจอศพ
เที่ยงคืน20ค่ะพอดีได้ยินเสียงเหมือนคนแต่ว่าเป็นเสียงเบาๆแล้วก็มีหมาเห่า ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็เดินลงมาจากบ้านนะคะ
อา
ใช่ก็จะมาดูโจรเพราะปกติแถวนี้โจรเยอะอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่เห็นอะไรเลย
ค่ะ
ก็เลยขึ้นบ้านไป
อ๋อตอนนั้นหมาหยุดเห่าหรือยังคะ
ใช่ ตอนนั้นมีเห่าบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะค่ะ
อืมมีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือหรืออะไรไหม
ไม่มีค่ะหนูนั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าหนูไม่รู้เรื่องอะไรเพราะว่าเสียงคนตัดหญ้าเขาตัดหญ้า
อ๋อเหรอ
ใช่เขาเข้ามาตัดหญ้ากันแล้วก็
แล้วเขาไปเจอ
ใช่ค่ะเขาตัดหญ้าแล้วเขาไปเจอแล้วหนูก็นึกว่าเขาโวยวายอะไรกันหนูก็เลยเดินไปถามทำอะไรกัน
อาแล้วเขาว่าไง
เขาบอกอ๋อมีคนตายเหรออ้าวตรงไหนแล้วเขาก็บอกว่าตรงนั้น
แล้วเรามาคิดไหมว่าโอ๊ยมันเป็นเสียงเมื่อวานแน่เลยที่เราได้ยิน
ใช่ ตอนแรกก็ไม่ได้คิด <laughs> แต่เขาบอกว่าน่าจะเสียเมื่อคืนก็น่าจะใช่อะค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นสองคนนี้มาด้วยกันตรงนี้บ่อยไหม
ไม่เคยแต่ว่าหนูเคยเห็นผู้หญิง
อ๋อ
อยู่แถวสถานีอะไรเงี้ยเขาเดินเดินไปเรื่อย
นี่ค่ะเขาบอกว่าชอบนั่งรถไฟเล่นแล้วก็สุดท้ายมาเสียชีวิตอยู่ใกล้กับจุดตรงนี้ด้วย
ครับ